สวัสดีทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามา unbox สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ โอ้โห กล่องใหญ่มาก OPPO Reno 4 อ้าวผิดด้าน Reno 4 ครับผม อย่าตกใจว่าทำไมกล่องมันถึงใหญ่มาขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในที่เขาแถมอะไรมาให้บ้าง น่าจะเพียบเลยทีเดียววุบ เริ่มจากการแกะกล่องก่อนแล้วกันนะนี่โหจะมายังไงเนี่ย พะ กล่องจริงอันแค่นี้เองนี่ครับ OPPO Reno 4 นะครับ ส่วนนี้เป็นของแถมที่มาด้วยกันนั่นก็คือ เป็นกระเป๋านะครับ นี่กระเป๋า Reno นะโอ้นะครับดูสวยงามน่าสนใจเลยครับ เราถือโอกาสแกะอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
Okay.
สุดท้ายจะเป็นแบบเป้ backpack นะครับผมแล้วก็ข้างในก็จะมีช่องซอยให้ด้วยนะ มีใส่โน้ตบุ๊กใส่แท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะครับ นี่ข้างในนี้ ประมาณนี้ แต่อันนี้ของแถมนะครับ คือนอกจากตัวของกระเป๋าแล้วก็ยังมีบัตร VIP card นะครับแถมให้ด้วย แต่ว่าตอนนี้ขอมาโฟกัสที่ OPPO Reno 4 กันก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวเครื่องของ Reno 4 นะครับ หน้าตาของมันอย่าง <laughs> อยู่ข้างในนี้ไม่ได้แกะ เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมกัน นี่นะครับมีกล่องอันนี้เป็นแค่ซองด้านนอกนะอ่ะแรม8 รอม128นะครับผม แล้วก็ นี่คือตัวเครื่องของ Reno 4 ครับ บนซองก็จะมีการโชว์สเปคหรือว่า highlight feature ของเขาก็คือมีกล้อง AI Color Portrait นะครับผม แล้วก็มีถ่ายวิดีโอ Smart Slow Motion 960 เฟรมนะครับ มี Smart Air Control ควบคุมแอร์ได้เหรอ เป็นรีโมทเปล่าไม่รู้เหมือนกัน มี Smart Spying Prevention นะป้องกันคนแอบมองดูหน้าจอของเรา แล้วก็มีชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon 720G นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 2 สีคือ Galactic Blue แล้วก็ Space Black นะครับ โดยตัว Galactic Blue เนี่ยเขาบอกว่าลักษณะวัสดุก็จะเป็นคล้ายกับพวก Frosted Glass หรือเป็น matte นั่นเองครับ คือฝาหลังจะไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายๆ แต่ว่าจะมีเรื่องของสีสันและการไล่เฉดอยู่นะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งคือสีดำ Space Black นะครับ ตัวนี้จะมีกิมมิคพิเศษคือจะมีลวดลาย Oppo Hologram ซ่อนอยู่ด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องสีอะไร ชึบเปิดมาแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือเป็นสีดำ Space Black นะครับ โดยตัวนี้ครับก็จะมีการซ่อนลวดลายไว้ มองตัวแรกเห็นเป็นสีดำอย่างเดียวใช่ไหมนะครับ ถ้าเกิดคลิกเครื่องปุ๊บปั๊บประมาณนี้ เห็นหรือยังนะครับ มีตัวโลโก้ monogram ของ Oppo อยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมลวดลายทำมานี่ดูแล้วหรูหราทีเดียวครับ เหมือนพวกแบรนด์เนมเลยอ่ะ ดูดิ เห็นไหมเป็นตัว O กับตัว P นะครับ แต่ความรู้สึกแรกตอนจับเครื่องขึ้นมานะครับ ก็คือเฮ้ยเบา แล้วก็พอมาดูด้านข้าง บางครับ ตัวนี้แค่ 7.7 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง น้ำหนักตัวเครื่องก็แค่ 165 กรัมเท่านั้นนะครับคือบอกว่าสมาร์ทโฟนช่วงหลังเนี่ยมันชอบหนาแล้วก็หนัก แต่ว่าตัวนี้ทั้งบางแล้วก็เบานะครับสำหรับตัว Reno 4 นะครับผม ถึงแม้ตัวเครื่องจะดูบางขนาดนี้ครับ แต่ให้แบตเตอรี่มาถึง 4,015 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จเร็ว VOOC Flash Charge 4.0 ด้วยนะครับ 30 วัตต์โดยดีไซน์ตัวเครื่องนะครับก็ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus ครับผมแล้วก็ตัวกล้องหน้าเป็น Double Punch Hole ก็คือตัวกล้องเซลฟี่นะครับผมมีความละเอียดที่ 32 ล้านพิกเซล ส่วนอีกช่องหนึ่งทาง Oppo เขาวางตัว Smart Sensor เอาไว้นะครับ ใช้ในการตรวจจับใบหน้านะครับ เป็น Smart AI Tracking พูดง่ายๆว่าถ้าเราเปิดหน้าจออยู่ มีข้อความแจ้งเตือนเนยเด้งขึ้นมาแล้วต้องการอ่าน เราก็สามารถจะมองได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเราหรือคนที่เราไม่ต้องการให้มาแอบส่องเนี่ยมันก็ทำการบล็อกข้อความนั้นทันทีครับแอบซ่อนไปเลยอ่านไม่ได้ แล้วก็ยังสามารถใช้นะครับในการโบกสะบัดพัดมือไปมาเพื่อทำการเลื่อนหน้าจอได้ด้วย ส่วนที่ด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับอยู่ทางซ้ายของจอภาพ อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power นะครับเปิดปิดเครื่อง ที่ด้านล่างก็จะมีช่องหูฟัง 3.5 เห็นไหมเครื่องบางแค่นี้ยังมีช่องหูฟัง 3.5 ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีไมโครโฟนพอร์ต Type C แล้วก็ลำโพงนั่นเองครับ ส่วนซิมก็เป็นแบบ Triple Slot นะครับใส่ได้ 2 ซิมบวก1 Micro SD นะฮะ ส่วนสเปคนะครับก็ชิปเซ็ต Snapdragon 720G นะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเกมก็เล็งไว้ได้เลยตัวนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ RAM 8 ROM 128 นะครับมาถึงกล้องหลังกันบ้างอันนี้เป็นกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับเป็น Quad Camera เซนเซอร์หลัก 48 ล้านพิกเซลมีกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็มีกล้อง macro กับกล้อง mono lens นะครับเอามาเสริมในการถ่ายภาพซึ่งนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังของ Reno 4 นะครับใช้เซ็นเซอร์ Sony ทั้งคู่ไฮไลท์ของมันก็อยู่ที่โหมดของตัว AI Color นะครับที่สามารถจะ pop up ดึงเอาตัวเราและก็สีสันขึ้นมาโชว์ได้โดยที่เปลี่ยนฉากหลังทุกสิ่งอย่างให้กลายเป็นสีขาวดำในโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับเราสามารถจะเลือกใช้ฟิลเตอร์ตรงนี้ได้ก็จะมีตัวโหมดที่ดึงสีบุคคลขึ้นมานะครับแล้วก็โหมดที่เป็นละลายฉากหลังแบบ Night Flare นะครับเนี่ยลองดูนะแบบนี้ปุ๊บ อันนี้คือโหมด AI Color Portrait นะครับผมนี่เห็นไหมประมาณนี้ซึ่งนี้ส่วนของกล้องหลังแต่จริงกล้องหน้าก็ทำงานได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดู มาถ้าลองสลับมาเป็นโหมดของกล้องหน้านะครับนี่นะครับกล้องหน้าก็สามารถจะเลือกโหมดฟิลเตอร์ได้แบบนี้นะครับเห็นไหม ข้างหลังก็จะเป็นสีขาวดำไปเลยเหมือนกันคือสามารถใช้งานได้ทั้งตอนถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วย เราจะมีพวกโหมดนะครับถ่ายภาพกลางคืนมีกล้อง Ultra Stabilize นะครับถ่ายภาพวิดีโอแบบไม่สั่นได้นะครับเป็นเวอร์ชัน3ด้วยในตัว Reno 4 นะครับผมอันนี้ก็เป็นการแนะนำฟีเจอร์ sample ให้ดูก่อนนะครับว่ามีจุดเด่นตรงไหนบ้างและอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตะกี้เรามีตัวเครื่องมาแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวเคสนะครับเป็นเคสใสพร้อมกับเข็มจิ้มซิมตรงนี้นะครับนี่ครับมีเข็มจิ้มซิมนะครับเข็มจิ้มถาซิมนะครับแล้วก็มีตัวเคสใส มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้สายชาร์จ Type C นะครับผมเป็นสีเขียว โลโก้ของ VOOC Flash Charge เขานั่นแหละนะครับนี่เป็นหูฟัง 3.5 นะครับผมแล้วก็มีตัวหม้อแปลง VOOC Flash Charge 4.0 นะครับ 30 วัตต์ครับ นี่นะครับ OPPO Reno 4 นะครับลองมาทายราคากันดูดีกว่าว่าตัวนี้จะเปิดมาที่เท่าไหร่ขอใบ้ไว้ให้แล้วกันนะว่าไม่แพง Snap 720G นะครับ RAM 8 ROM 128 กล้องหน้า 32 ล้านมาพร้อม Smart Sensor นะครับผมแล้วกล้องหลัง 4 ตัวนะครับ เซ็นเซอร์หลักทั้งกล้องหน้าหลังเป็น Sony ทั้งหมด แบต 4,025 มิลลิแอมพร้อมกับรองรับ VOOC Flash Charge 30 วัตต์ด้วย
ตัวนี้เคาะราคาออกมาแล้ว 11,990 บาท
ไว้ยังไงเดี๋ยวไปลองเล่นแบบเต็มๆมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมารีวิวฟังว่า OPPO Reno 4 มันแจ่มแค่ไหนอ๋ออันนี้เกือบลืมเหมือนกันนะครับ
Okay.
เพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็ถามมาว่า เอ๊ะทำไมตัว Reno ที่เปิดที่จีนเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งสเปค ก็ต้องบอกว่าที่จีนเขาเปิดเป็น Reno 4 5G กับ Reno 4 Pro 5G นะครับสองรุ่นนั้นเนี่ยมันจะรองรับ 5G ด้วยและใช้ชิปเป็น Snap 7 5G นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น Reno 4 4G นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นคนละสเปคกันงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่ายังไงรีวิวเต็มมาแล้วจะได้กลับมาเจอกันเนาะนี่ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ไม่ได้จับบางๆแบบนี้มานานแล้วอะทั้งบางแล้วก็เบาอะโอเคเลยอะ